โอเค อ่าเป็นยังไงบ้างคะเมื่อวาน
สนุกครับสนุก
fan meet คู่ครั้งแรก เอาคอนเสิร์ต
<laughs> เรียกว่า
คอนเสิร์ต
อ่ะคอนเสิร์ตครั้งแรกคู่กัน
เออเป็นคอนเสิร์ตเลย ใช่ครับก็คอนเสิร์ตคู่ครั้งแรกของผมกับเฮียครับ ก็ชื่อเอ่อ ZeeNuNew Another Life Concert Presented by Lazada ครับ
อืม
ก็เมื่อวานจัดไปแล้ววันแรกครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายอีกวันหนึ่งเป็นวันที่สองครับ ก็จริงจริงๆคอนเสิร์ตเนี้ยผมเอ่อผมกับเฮียแล้วก็ทางดูมันดีก็คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันครับว่าอยากจะจัดคอนเสิร์ตคู่ขึ้นครับ แต่ว่าที่ผ่านมายังไม่ค่อยมีเวลาที่ลงตัวเท่าไหร่ครับ แต่ว่าช่วงนี้วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วครับว่าเวลาช่วงนี้แหละเหมาะสมที่สุดก็เลยเอาช่วงนี้ครับ
พูดถึงความรู้สึกเมื่อวานหน่อย
โอ้ความรู้สึก อิ่มฟูมากครับผมเหมือนเค้กที่อบในไมโครเวฟแล้วฟูขึ้นมา <laughs> รู้สึกสนุกแล้วก็ enjoy มากครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตของเราสองคนด้วยแล้วก็เรารู้สึกเราเต็มที่แล้วก็ทุ่มเทกับโชว์ของงานคอนเสิร์ตของเรามากๆครับผม
อืมแต่ทั้งที่แบบว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แทบจะไม่มีเวลาซ้อมต้องเจียดเวลากันมากๆเลยเพราะปรับทำภารกิจเยอะมากช่วงที่ผ่านมา
ใช่
อืมก็
ใช่
ถ้าส่วนตัวผมมามีมีเวลาซ้อมอยู่ครับ แต่ว่าเฮียก็อาจจะมีเวลาน้อยกว่าหน่อย <laughs> เพราะว่า
เราก็ไปซ้อมที่อิตาลีครับผมก็มีซ้อมซ้อมบนเครื่องบินอะไรเงี้ยใช่เราก็ใช้ระยะเวลา
โอ้
balance ให้แบบให้ได้มากที่สุดครับผมก็ทำเต็มที่
ซ้อมอะไรบนเครื่องบินอ่ะพี่ซี
ซ้อมร้องเพลงซ้อมอะไร
ตอนเราคือซ้อม
ซ้อมเต้นบนเครื่องบินเหรอ
เออ
แล้วเขาหลับอยู่เห็นเราไหมเนี่ย
อยากอยากเห็นเลยอะว่า step เต้นบนเครื่องบินเป็นยังไง
ไม่ได้เต้นฮะซ้อมแค่ร้องครับผม
อืมซึ่งพอเมื่อวานนี้แบบ feedback จากแฟนๆเป็นไงบ้าง
โอ้โหดีดี
ออกมาดีมากเลยครับ
ดีแบบ เกินคาดเหมือนกันครับทุกคนแบบว่าดีใจมากๆรู้สึกดีใจแทนแบบหลายๆทีมมากเพราะว่าหลายๆทีมแบบก็ แบบตั้งใจแบบซ้อมมากแล้วก็เจียดเวลาซ้อมมาเหมือนกันครับผมเพราะว่าคิวเราในการซ้อมมันก็ยากต่อทุกทีมเพราะว่ามีหลาย process มากครับผมรู้สึกแบบภูมิใจกับทุกทีมมาก
จริงๆไม่ได้มีไม่ได้ตื่นเต้นแค่ผมกับเฮียครับทีมทีมอื่นก็ตื่นเต้นครับกับพี่แดนเซอร์เขาก็ตื่นเต้นกับทีมดนตรีเขาก็ตื่นเต้นครับ
ๆทุกทุกคนเลยฮะ
เมื่อวานแอบเห็นแบบหลายโชว์ก็โหมีการลงทุนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่พี่ออฟพี่ออฟแบบลงทุนแบบจัดหนักจัดเต็มมาก รู้สึกแบบว่าพี่ออฟก็แบบลงทุนทุ่มเทมากครับผมเราก็อยากทำสิ่งนั้นออกมาให้แบบเต็มที่ที่สุดแล้วก็ให้คนดูได้แบบรับการถ่ายทอดแบบ Another Life ของสไตล์ของเราแบบ แบบตัวเองให้ได้มากที่สุด
วางคอนเซ็ปต์ตอนแรกที่แบบวางไว้วางไว้ยังไงตอนแรก
ก็จริงๆคอนเซปต์เอ่อ เริ่มคิดมาก็มาทางเอ่อ Another Life เลยครับเป็นแบบว่าเหมือนหยิบเรื่องที่ อย่างผมกับเฮียในยุคในตอนปัจจุบันในตอนนี้ก็ก็อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับแล้วก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ามันมีโลกคู่ขนานโลกอื่นๆเนี่ย เราจะเป็นยังไง เราสองคนจะอยู่ในแบบ ในภพไหนและโลกนั้นเราจะเป็นยังไงกัน เราก็เลยหยิบเรื่องนี้มาพูดครับ แล้วก็หา part ที่แบบว่าอาจจะเป็น part มีทั้ง part ไอดอล part มาเฟีย part Adam and Eve ต่างๆ ก็จะเป็นโลกอีกโลกคู่ขนานโลกอื่นๆครับ
อืม
รู้สึกได้แบบมีสไตล์หลายสไตล์นะแบบว่า create หรือว่าการแต่งตัวได้เยอะ
อืม
อืม
ใช่ครับ มันทำให้เราคิดโชว์ได้หลากหลายพอสมควรเหมือนกันครับ เพราะว่าแต่ละ part ก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
มันก็เลยมาพร้อมกับ production ที่แบบโอ้โหสุดยิ่งใหญ่จริงๆเนาะ
ยิ่ง
ยิ่งยิ่งใหญ่จริงยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มากเลยครับ
ตอนแรกที่ตอนตอนที่ซ้อมที่ต้องขึ้นไปอยู่ความรู้สึกเป็นยังไงคะ
สลิงหรือว่าเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
ก็รู้สึกว่า
สลิง คู่นี้คงเกินสลิงกัน
ผมครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตผมนะขึ้นสลิง
อ่ะจริงเหรอ
เออ
ใช่ขึ้นสลิงครั้งแรกรู้สึกสนุกครับผม
พี่ พี่ซีขึ้นสลิง อืม
ตอนหนูได้หนูได้ขึ้นแล้วแต่หนูก็ไม่ได้บินหนูขึ้นสูงใช่ไหม
เออ
ที่ผ่านมาหนูแค่ขึ้นอย่างนี้ยังไม่เคยแบบ
ยังไม่ได้
ไม่เคย
บินไม่
เคลื่อนที่
พอไปอย่างงี้ใช่ไหม
เคยบิน
ใช่แต่เฮลิคอปเตอร์สนุกดีครับผมรู้สึกสบายดีตอนซ้อมก็นั่งหลับได้เลยวิวดีมากเห็นวิวทุกคนเลย
จริงๆใช่ครับ จริงๆมันไม่ได้สูงขนาดนั้น
ไม่เพราะว่านุนิวเคยบอกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่ชอบความหวาดเสียวแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ชอบครับ ยังรู้สึกว่ามันบินช้าไปเลยด้วยซ้ำ
ใช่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 
วันนี้จะเพิ่มไหมขอเพิ่มเพิ่ม speed นิดนึง
จริงๆก็แอบคุยกันเดี๋ยวมาดูกันจริง
ไม่รู้ว่าเพิ่มได้หรือเปล่า
จริง จริงๆทางทางทีมเขาเป็นห่วงครับผมเขาแบบว่า
เออ
safety
เวลาทำอะไรอยากให้เรา safety ไว้ก่อน
อ่า
ใช่ครับ
เราก็บอกเฮ้ยพี่ไปเลยไปให้สุดไม่ยัง
ไม่พี่ตีต้องหันไปมองเมื่อกี้คนข้างๆคือคิดแล้วนะ
อืม
คิดว่าอยากเพิ่ม speed แล้วนะ
ชอบครับ จริงๆผมชอบนะ
อยากอยากไปเหมือนหนังจีนนะหนูเนาะพุ่งไปแล้วแบบ
เออ
แล้วผ้าก็จะปลิวไป
จริงๆเราอ่ะอยากจะทำอยากจะแบบเอาให้สุดเลยแบบแบบพุ่งไปเลยเร็วๆแต่พี่เขาไม่ให้
เออ ใช่เขาบอก safety ไว้ก่อน
<laughs> พี่เขาบอก safety ก่อนครับ
อืมแต่พอแบบบรรยากาศเมื่อวานก็
อบอุ่นมากอบอุ่นมาก
ดีมากเลยครับ แล้วแบบแฟนๆก็โอ้ยก็ take action กันดี reaction กันดีมากๆเลยครับแบบตอนบาง part ก็ลุกขึ้นที่เราบอกว่าให้ทุกคนลุกขึ้นมาทุกคนก็ลุกขึ้นมาแล้วก็แบบมีบงด้วยบงทุกคนก็อุดหนุนบงกัน
เอออ่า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 
ลงเป็นสีได้ด้วย
เยอะแยะเลยใช่ครับแล้วแบบเวลาที่เราเห็นบงเปลี่ยนสีไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ยที่เขา control อยู่ครับมันสวยมากๆเลย
อย่างคือก่อนหน้านี้เราก็คือจัดเป็นแบบ fan meet เดี่ยวเป็นคอนคอนเดี่ยวของแต่ละคนพอต้องมายืนอยู่บนเวทีคู่กันแล้วโฮทั้งคอนเสิร์ตอ่ะเออความรู้สึกมันเป็นยังไง
รู้สึกหายเหงารู้สึกว่าเราไม่ต้องโฮเวทีอยู่คนเดียวเราก็พยายามแบบเป็นตัวเองมากที่สุดเป็นสไตล์ตัวเองครับผม
จะต้องคุยกันเยอะขึ้นว่าแบบเราชอบแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะมันต้องแบบทำร่วมกัน
จริงๆมันจะมีแบบเปิดปิดอย่างเงี้ยเข้าออกเนี่ยนอกนั้นก็ฟรีสไตล์แล้วหนูเนาะซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เหมือนกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง แต่ก็น่าคิดว่าเต็มที่เหมือนเมื่อวาน
อืม
ใช่
แน่นอนครับ
อืมอย่างเมื่อวานก็คือติดทวิตเตอร์เทรนโลกเลยเนาะ X เทรนโลกเลยเนาะ
ใช่
ก็แฟนๆแบบแฟนๆชอบช่วยเล่นกันเยอะมากๆเลย
อันดับหนึ่ง
โหก็หนูโชว์เซ็กซี่ขนาดนั้นดูท่องดูท่าแล้วตอนนี้หนูจิ้มลิ้มเงี้ย
ทั้งคนที่แบบ
คือจริงๆชุดสัมภาษณ์ไม่ควรเป็นชุดนี้มา
<laughs> อันนั้น
ฮะชุดไหนฮะ
ชุดสัมภาษณ์นุนิวต้องไม่ใช่ชุดนี้สิเมื่อวานอ่ะเออ
เลยเหรอครับ
เลยเหรอครับ
อันนั้นดูข้างในดีกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนมาตรงนี้มันจะเป็นน้องนิวอีกคนหนึ่งครับ
เออมีหลาย part
<laughs> มันจะเป็นน้องนิวอีก part หนึ่งครับ
แล้ว part ไหน part จริง
part นี้สิ
อุ้ย
อ๋อ
อันนั้นเป็นการแสดงครับ
แล้วเราพี่ซีชอบ part ไหน part นี้หรือ part นู้น
ฮะมาถึง
เอ้าก็คงมีหลาย part ชอบ part นี้หรือ
ไว้ในนั้นก็มีหลาย
part นู้น
part มากจริงๆมัน
ขอบคุณค่ะ
ชอบชอบ part นี้มากกว่าครับผมแต่ part นั้นก็รู้สึกว่า ด้วยความสมมติถ้าเราไม่ได้เป็นเราไปนั่งคนดูเราก็ชอบ part แบบโชว์ ที่หนูแบบว่ามี energy หรือว่ามีแบบว่า performance การโชว์ครับผมเรารู้สึกว่าหนูอยากเป็นไอดอลอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกเข้ามาคุยกับพี่อ๊อฟตอนแรกเอออยากเป็นไอดอลอยากเต้นอยากนี่ไง
เออ
แล้วตอนนั้นก็ไปแสดงก่อน
พี่ซีเห็นชุดเขาก่อนปะ
เห็น
เห็นก่อนที่เขาจะขึ้นโชว์
ต้องเห็นนะว่าเปลี่ยน fitting ด้วยกัน
อ๋อแล้วตอนเห็นทักเขาไหมว่าอะไร
ตอนเห็นก็ตอนแรกเฮ้ยจริงๆตอนแรกมัน มันมีความมีโป๊กว่านี้ฮะแต่โดนห้ามไว้
ใครห้ามอะค่ะ
พี่ออฟฮะ ผมไม่ห้าม แล้วแต่เลยจริงๆรู้สึกว่ามันมันเป็นคอนเสิร์ตของเราทั้งสองคนอ่ะเราก็สามารถ create หรือว่าอยากจะเสนออะไรจากทางทีมได้ก็เป็นตัวเองเลยก็คุยกัน
ซึ่งแต่ว่าแฟนๆที่ดูเมื่อวานไปแล้วแต่ตอนนี้ก็คือเทรนก็ยังขึ้นอยู่เรื่อยๆทั้งที่โชว์รอบที่สอง
ใช่ใช่เมื่อกี้ดูเมื่อกี้ดูอยู่ยังยังอยู่ในเทรนอยู่ครับ
เออ
อืม
อืมรู้สึกยังไง
เมื่อวานไป เมื่อวานแบบหลังจากที่คอนเสิร์ตจบครับก็แบบ จริงๆเอ่อกว่าจะได้กลับไปก็จริงๆดึกแล้วใช่ไหมครับแต่ก็กลับไปก็ยังไม่อยากนอนก็นั่งไล่อ่านคอมเมนต์
นั่งไล่ดู
กว่าจะได้นอนโอ้โหนอนกี่โมง
แล้วเฮียก็บอกว่าหนูนอนได้แล้วพรุ่งนี้โชว์อยู่
<laughs> นั่งไล่อ่านเหมือนวันนี้ไม่มีงานแล้วครับ วันนี้จะไม่เหมือนวันนี้จะไม่จัด
อยากอยากดูอยากดู feedback อยากดู feedback
แต่แบบ feedback ดีมากๆเลยครับแล้วเห็นบางคนก็บอกว่าอะไรนะหลบ spoil สุดๆเลย
เออ
ก็รู้สึกว่าโอ้ก็ยังมีคนที่อยากจะมา ได้เห็นโชว์ของเราเป็นครั้งแรกในวันนี้เหมือนกันครับ
อืมอืม ซึ่งเราบอกได้เลยว่าวันเมื่อคนที่ดูเมื่อวานวันนี้ก็อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่เรามีโชว์ที่แตกต่างแล้วเราก็
อืม ใช่ครับ
มี guest ด้วย
อาจจะไม่เหมือนเดิ
วันนี้ก็มี guest เหมือนกันครับ
ม
guest ไม่เหมือนเดิมให้ทายซิว่าใคร
เอาละ เออ
เดี๋ยวรู้เลยครับ
เดี๋ยวรู้เลย
อีกแป๊บเดียว
มีอะไรอยากขอบคุณแบบแฟนๆในส่วน part ที่แบบโหช่วยกันกดบัตรไหมเพราะว่าโซเอาตั้งแต่ พอมีบัตรวางขายก็โซเอาเลย มีอะไรอยากบอกพวกเขาทั้งสองวันไหม
อืม จริงๆก็อยากจะขอบคุณแหละครับทุกๆคนเลยจริงๆเอ่อ ทั้งแฟนๆชาวไทยแล้วก็ inter fan ด้วยครับ เพราะว่าเมื่อวานมี
ครับ
inter fan มาหาบินมาหาเยอะมากๆเลย คนที่อาจจะไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติครับ เราก็ได้ได้พบได้เจอกันเมื่อวานเยอะมากๆเลยครับ ก็อยากจะขอบคุณที่รอรอคอยเอ่อวันที่คอนเสิร์ตของผมกับเฮียได้จัดขึ้นครับ แล้วก็มาแบบมาสนุกด้วยกันทุกคนก็แบบเรียกว่ายังไงดี มาเต้นมาร้องมาแบบส่งเสียงกรี๊ดกราดด้วยกัน แล้วก็ใน live stream ด้วยครับ ถึงบางคนอาจจะไม่สะดวกมา แต่ว่าเขาก็อยากจะร่วม moment ไปกับเราอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ดีใจที่ทุกคนแบบอยากดู
ใช่ตอนนี้ก็ live stream ยังมีขายอยู่นะครับผมสามารถอุดหนุนได้นะครับผมฝากพี่ๆสื่อช่วยลง
ซึ่ง ซึ่งเพราะอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าคือ guest สองวันก็ไม่เหมือนกัน
<laughs> ไม่เหมือน
การเลือก guest คือยังไงสองวัน
อืม
อืม
เอาแค่เลือกแค่เลือกไม่ต้องบอกว่าเขาเป็นใครก็ได้อ่ะอ่ะ
โอ้ย จะ spoil แน่เลยอะถ้าในวันนี้เอ้ยไม่ spoil
ใครใครเอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ยอุ้ยเอาล่ะ
โอเค
เอาเมื่อวานเอาเมื่อวานที่ผ่านมาเมื่อวานที่ผ่านมาโฟร์อีฟ
อ่ะน้องน้องน้องโฟอี
ครับน้องๆ
เมื่อวาน
ก่อนอ่ะเอออ่ะเมื่อวานเมื่อวานทำไมเป็นโฟอีฟคะ
ครับ เพราะว่าอย่างเอ่อที่เป็น โฟร์อีฟ เพราะว่าผมชอบ โฟร์อีฟ อยู่แล้ว จริงๆผมทั้งผมทั้งเฮียเลยชอบครับ
เออ
ชอบเพลงของ โฟร์อีฟ มากๆ แล้วก็ชอบแบบ รู้สึกว่าเขาเป็นไอดอลที่คนรู้จักทั้งประเทศเลยครับ
คือการทำงาน
แล้วเขาเก่งเขาเก่งมากๆด้วย ซึ่งผมก็เคย cover เพลงของ โฟร์อีฟ ไปตั้งแต่ช่วงที่เพิ่งเข้าวงการมาใหม่ๆด้วย แล้วที่ผ่านมาเราก็ยังไม่เคยร่วมงานกันด้วยครับ ก็เลยแบบลองไปเชิญไปชวนดูว่าแบบอ่าถ้าเกิดเขาว่างสะดวกก็อยากจะให้มาเป็น
อ่า
guest หน่อย
ดีนะที่แบบว่าเคยออกรายการด้วยกันเนาะ
อืม อ่า
อืมอืม
เออก็แบบง่าย
อ่ะสส่วนของวันนี้อะค่ะไม่ต้องบอกว่าใครแต่แค่แบบว่าเอ้ยทำไมถึงเป็นคนนี้อยากร่วมงานเพราะอะไรคะอยากร่วมให้เขามาขึ้นคอนเสิร์ต
คำเดียวเลยเนาะหนูเนาะเหมือนกันชอบ
เออ
อุ้ย
ชอบครับ
ชอบ
ชอบอยู่แล้ว
เนี่ยแค่นี้ก็ spoil แล้วนะหนูเอาจริง
คือคือคือสิ่งคนที่เป็น guest วันนี้คือมาจากความชอบของเราสองคน
ใช่
ใช่ครับ
เคยร่วมงานไหม
ผมไม่เลย
อุ้ย
เซอร์ไพรส์เหรอ
แล้วผมดีใจมาก
ยัง
เออ
ๆอ่ะ
กับน้องนิวล่ะเคยร่วมงานไหม
ผมสมัยเด็กๆอ่ะ
อุ้ย
สมัยเด็กๆชอบเขามาก
อุ้ย
อุ้ย
เด็กเด็กเด็กใครอ่ะ
แสดงว่าเป็นตำนานเหรอ
เฮ้ยพูดได้นะตำนาน
เออ
อุ้ย
ตำนาน
อ่ะคือเขาเป็นตำนานท่านหนึ่งที่เรา
ของผมเป็นตำนาน
เอ้ย
ไม่เอาแล้วดีกว่า
หนูไม่พูดเลยดีกว่าเดี๋ยว <laughs> จะหลุดไปเยอะกว่านี้
แบบก็คือแบบว่าแบบ
ชอบครับชอบ
กรีดแน่นอนแฟนๆ
กรี๊ดแน่นอนครับ
แน่นอนผมรับประกัน
เออเพราะว่าได้ข่าวว่าคือ guest คุณแค่คุณเชิญ guest นี้มาคุณก็กรีดแล้วเหรอเขามาได้อ่ะ
กรี๊ดเหมือนกันครับ
กรีด
ผมเนี่ยกรี๊ดว่าเขามา <laughs> เขามาด้วย
เอออ่ะขอถามขอถามย้อนกลับไปตอนที่ไปงานภาพยนตร์ที่ต่างประเทศ
ครับผม
เล่า moment นั้นเดินพรมแดงที่เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่คิดไม่ฝัน
ที่เวนิสใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ไปงาน film fest ครับผมได้มีโอกาสเดินพรมแดง ตอนนั้นไปของภาพยนตร์ดับแสงด้วย
อืม
อืม
ครับผมแล้วก็มีทีมงานที่แบบว่าเรา co กันเราได้มีโอกาสได้ไปเดิน
อืมความรู้สึกมันเป็นยังไงหนูนิวโห
ขาสั้นเลยครับ
คือแบบ เขาเป็นงานภาพยนตร์ระดับโลกนะ
มันเป็นงานที่ใหญ่ใหญ่ซะจนเราผมไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ไป
อืมอืม
ด้วยครับแล้วแบบไปช่วงในช่วงเวลาที่เร็วขนาดนี้ทั้งที่เพิ่งจะเข้าวงการมาได้ไม่นานไงครับรู้สึกว่ามันเป็นความโชคดีมากๆด้วยของผม
อืม
แล้วแบบมันเป็นมันเป็น moment แต่เรายังรู้สึกดีที่แบบมีเฮียไปด้วยครับเพราะถ้าสมมติไปคนเดียวอย่างเงี้ยน่าจะไม่รอดครับ
อ่ะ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  ก่อนเดินอ่ะคืนก่อนเดินอ่ะ
รอด คืนก่อนเดิน
คุยกันยังไงคุยแบบโอ้ยเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยต้องแบบต้องไปร่วมงานแล้วนะต้องเดินแล้วนะได้แบบเจอกับนักแสดงระดับโลก
ตอนตอนแรกตอนก่อนจะเดินคือยังไม่ตื่นเต้นฮะแต่พอแต่งหน้าทำผมแล้วแบบโอ้โหยังไงดีมัน
อืมอืม
เอาละ
จะเป็นยังไงเอาละ
ทำยังไงดีเนาะ
เดินลงโรงแรมมายังไงเป็นยังไงจะคุยกับใครรู้เรื่องไหมแล้วเขาจะไปยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ย
อืมเป็น feel ตื่นเต้นทั้งคู่เลยครับแบบไม่รู้จะทำตัวยังไงดีแต่ว่าแล้วก็เอ่อสุดท้ายก็เหมือนผมมาตื่นเต้นใช่ไหมแต่ว่าเห็นแบบแฟนๆ
แต่
inter fan ที่นู่นน่ะเขาก็มายืนกันอยู่ข้างๆด้วยมาเป็นแบบมาเป็นส่งเสียงเชียร์ให้อย่างเงี้ยเราก็อุ่นใจขึ้นเหมือนเรามีมีเพื่อนมีเพื่อน
อืมแล้วพี่ซีเองก็เพิ่งบินกลับมา
ครับผมใช่ไปงาน fashion week มาฮะก็เป็นสายหนึ่งที่เราใฝ่ฝันที่อยากจะไปก็ได้มีโอกาสได้ไปกับทาง Dolce ครับผมก็รู้สึกสนุกและ enjoy มาก
อืมซึ่งก็มีมีเพื่อนไปมี
มีโบครับมีโบ
โบโบ บรรยากาศมันเป็นยังไงเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่ไป
โอ้โห บรรยากาศเป็นไงรู้สึกว่าเราได้เข้าถึงในจุดแหล่งกำเนิดของแฟชั่นจริงๆเราได้เจอแบบว่าหลายดาราศิลปินหลายคนมากๆครับผมก็จะเป็นครั้งแรกที่ได้นั่ง follow แล้วรู้สึกเฮ้ยได้นั่งดูแฟชั่นโชว์แบบจริงๆความรู้สึกแบบจะเป็นแบบนี้
อ่าอ่าอ่า
แต่เราไม่เหงามีโบเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยก็แบบ chill เพราะโบก็แบบว่าสายโมเดลอยู่แล้ว inner แบบ attitude แรงมาก
อะไรนะ
เห็นว่าเราก็ติด top five
อ๋อเพิ่งเพิ่งรู้เมื่อวานอันนี้ผมก็แบบอ๋อจริงเหรอพี่ก็รู้สึกดีใจมากก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะติด top five ด้วยครับผมก็ถ้ามีโอกาสก็ปีหน้าก็อยากไปอีก
ชวนไหมคะ
หนูอยากไปไหม
เออชวนข้างๆ
เออ
หนูชอบแฟชั่นไหม
อันนี้ต้องแล้วแต่โอกาสครับว่าจะจะได้โอกาสนั้นหรือเปล่า
อุ้ยเขาก็สายแฟชั่นจะตายเออ
ใช่จะโชว์ไง
อืม
See through
แต่ชุดเฮียสวยทุกชุดเลยครับ
เออ
ที่ใส่ที่
เดี๋ยวนะเราเราคือส่องเขาแล้วเหรอ
ส่องครับส่องทวิตอยู่เปลี่ยน
เออ
สนุกฮะ
เปลี่ยนโอ้โหไม่รู้ว่านึงเปลี่ยนกี่ชุดครับแต่ว่าชุดปังทุกชุดเลย
เขามีมี ส่งมาให้ดูไหมว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องใส่ชุดนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
มีรายงานไหมรายงานสถานการณ์
เพราะชุดชุดเขาก็ไม่ธรรมดานะคะเออเมื่อกี้เขาไปดูเออ
ไม่ธรรมดาครับ
เอ้ย
ชุดเขาก็ไม่ธรรมดา
ก็เอ่ม
แป๊บนึงตอนที่เห็นชุดเขาครั้งแรกอะรู้สึกไง
ชุดไหนมีหลายชุดนะจริง
ถ้าชุด
อุ้ยพี่พี่ว่านูนิวต้องคิดชุดเดียวกับพี่แหละ
ชุดนั้นใช่ไหมครับ
อ๋อชุดวันงานฮะ อ๋อชุดซีทรูอ๋อลูกไม้
ชอบครับ
เออ
สวยสวยมากๆเลยมันแบบ
เออไม่ค่อยได้ใส่เลย
ดูใส่แล้วเฮียใส่แล้วเหมือน ยิ่งชุดก็ดูดีอยู่แล้วแล้วเฮียก็ดูดีด้วยแล้วมันทำให้แบบมาอยู่ด้วยกันแล้ว
เออ
เอาล่ะ
พูดดีมาก
เอาล่ะ
แต่ดีเฮียหล่อมากวันนั้นออร่าเหมือนแบบ
อ่า
เหมือนมีไฟแบบส่องออกมาจากข้างหลังเลยมันแบบ
โอ้
พระพุทธเจ้าเหรอ
นี่นี่ spoil กับแฟนคลับอีกนะ คือแบบฉีดยาว่าคือแบบแปลว่าพอตอนที่เราเห็นเรารู้สึกว่าโหแบบเขา
ใช่ครับภูมิใจภูมิใจภูมิใจมากๆเลยดีใจแทนเฮียด้วยมาก
อืมให้กำลังใจค่ะเพราะว่าเป็นงาน งานใหญ่เขาเราเขาต้องไปคนเดียวเขาไม่มีเราไปด้วยแล้วนะอะไรเงี้ย
ๆก็คิดอยู่ว่าเฮียจะคิดถึงหนูไหมนะ
เออ
แล้วเฮียคิดถึงไหมคะ
เฮ้ย
อ้าวอ้าวอ้าวช็อตเลย
เอ้า
คิดคิดถึงคอนเสิร์ตมากว่าจะเป็นยังไง ตอนนั้นแบบกังวลมากคิดถึงคอนเสิร์ตว่าจะเป็นยังไงก็เออหนูตั้งใจซ้อมนะเดี๋ยวเฮียกลับมาซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เห็นเห็นเห็นหลังจากนี้ก็จะมีโปรเจกต์พิเศษด้วยใช่ไหมคะเป็นโปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้น
อ๋อหลังจากนี้ครับก็
อ่า อ่าว้าว
ใช่ครับเดี๋ยวจะมีข้ามฟ้าเคียงเธอครับซีรีส์ ใช่
Survivor ด้วยครับผม
แต่อืมแล้วก็จะมีเพลงด้วย
ตอนนี้ไปถึงไหน ตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนโปรเจกต์
เรื่องหมายถึงว่าเรื่อง
ข้ามฟ้า
อยู่ใน
เรื่องข้ามฟ้าก็มีมีคุยครับคุยกันเรื่อยๆครับผมตอนนี้ที่ไวที่สุดเป็น Survivor ครับผมเร็วๆนี้ครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีเพลงของทอมมี่แล้วของผม เร็วๆนี้ครับ
ใช่ช่วงนี้เออช่วงนี้เหมือนมีหลายอย่างให้โฟกัสเหมือนกัน
อืมอืม
ก็รู้สึกว่าถ้าอยากจะทำบางอย่างให้ดีก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงครับมันต้องค่อยๆดำเนินการไปเรื่อย
ค่อยๆค่อยๆ ถ้าแบบว่าเรามีเวลามันก็จะออกมาดี
พอจบจบคอนเสิร์ตแล้วก็คือพรุ่งนี้ได้ฟัง เพราะว่า
พรุ่งนี้
คอนเสิร์ตคุณสองวันนี้หนักมากเหมือนกันนะ
ก็เป็นเป็นครั้งแรกของเราสองคนเหมือนกันเนาะ
ๆนี่จัดสองวันครับแต่มันแบบมันสนุกนะมันเหมือนได้มันเต็มอิ่มจริงๆครับเพราะบางทีวันหนึ่งมันไม่เต็ม
สองวัน หรือวันนี้ หรือวันนี้หนูจะจัดเดี่ยวอะเดี๋ยวเฮียไปนั่ง
หึ คอนเสิร์ตคู่จะเดี่ยวได้ไง
อ่าไม่ไม่ตีกันตรงนี้ค่ะ
ไม่ตีกันอยู่นะเออ อ่ะทำไม
พี่จอยเชิญค่ะ
ตอนนี้เราถือแบบว่าเป็นแบบว่าคู่บุญกันได้เลย เพราะว่าแบบโหจับมือกันมาแบบตลอด
คู่บุญ คู่บุญเรียกได้ไหมคู่บุญ
คู่บุญเหรอ
คู่บุญ
เข้าใจความหมายไหมลูก เออเข้าใจความหมายไหมว่าคู่บุญคืออะไร
คือแบบเหมือนแบบจับมือ
คู่บุญแบบว่าช่วยเหลือกัน support กัน
อ่า
อยู่ด้วยกันแล้วก็จะยิ่ง
เจริญเจริญ
เจริญเจริญขึ้นไปใช่ไหมครับ
เจริญ เจริญพร
ถ้าเจริญขึ้นไปก็คู่บุญแหละครับเอาเจริญเจริญอยู่ครับตอนนี้
เจริญอยู่
น้องนิวลองพูดคำว่าเจริญเจริญลูก
เจริญเจริญนะเฮีย
เจริญเจริญนะหนู
มันหนูพูดไม่ได้หนูเด็กกว่าหรือเปล่า
พูดได้ก็น่ารักน่ารักเจริญเจริญ
เออ
เออเรารู้สึกแบบนั้นไหมอ่ะที่คนมองเราเยอะแบบว่าคู่เราแบบไปแบบคอนเสิร์ตกันอยู่คู่กันแล้ว
รู้สึกครับยังไงก็อย่างที่เคยบอกหนูไปไงก็
รู้สึกแบบนั้น
มีเรื่องอะไรก็คอย support ตลอดครับผม อืม
อืมใช่มันเหมือนถ้าถ้าผม อยู่เอ่อไม่ได้มีเฮียวันเดอร์แรกวันนี้ก็คงไม่มีคอนเสิร์ตนี้ครับ มันอะไรประมาณนั้นแหละว่า
แต่หนูก็มีคอนเสิร์ตเดียว
ก็เดี๋ยวในอนาคตมีอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เป็นคอนเสิร์ตคู่ไงหนูหมายถึงว่าถ้าเกิดถ้าหนูไม่มีเฮียอย่างนี้ก็ไม่มีอะไร
อ่า ต้องเป็นเฮียแหละคอนเสิร์ตคู่อะ
อ้าวให้หนูพูดกับใคร
เออจริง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  ครับ
อ่ะอ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะว่าถึงวันนี้ถึงบัตร เอออย่างถูกโซเอาแล้วสามารถดูได้
ครับ ครับผมก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับผมตอนนี้ทาง live streaming ก็สามารถดูได้อยู่นะครับผม The Concert นะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ใน ไอ จี Story ของเราแล้วแล้วก็ทาง Twitter นะครับผมก็รับรองว่า มีโชว์ที่แตกต่างแน่นอนวันนี้นะครับผมแล้วก็จะมีกิมมิคอะไรเล็กๆน้อยๆหรือว่าเสื้อผ้าอีกนิดนึงแล้วก็
อืม
guest แน่นอนนะครับเป็น guest ที่เราทั้งสองคนชอบมากๆครับผม
ใช่ครับยังอยากให้มาดูอยู่นะครับแล้วก็บัตรสตรีมมิ่งเนี่ยสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยถึงแม้ว่าคอนเสิร์ตจะจบไปแล้วครับทุกคนยังสามารถมาแบบ มาย้อนหลังดู moment ต่างๆได้ด้วยแล้วก็อยากจะ ฝากช่วยให้เล่นเทรนด์ Twitter ด้วยครับ
ใช่แล้วก็มีของมี ดี เอ็ม ดี Shop ด้วยนะครับสามารถช้อปปิ้งได้นะครับผมมีวงด้วยนะครับผมเก็บเป็นที่ระลึกเนาะหนูเนาะ
คุณยังไม่ได้ไปดูช็อปเฮียว่าแถวยาวแค่ไหนคุณ
เหรอของหมดยังฮะ
ยาวถึงปากเลยเธอ
ฝากซื้อด้วยนะครับซุปเปอร์ซันนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
insert หน่อย
หนึ่งสองกล้องนี้
อ่า
ขอกล้องนี้นิดนึง
ตรงนี้ครับ ผมไปข้างไหนแล้วอะ
เราก็ไปหันมานะ
โอเคตรงกลาง
แล้วขออ่ะแล้วกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ
นะ
ต่อไปกล้องนี้รูปนะคะ รูปนะคะ โอเคค่ะ
ตรงกลางครับ
ขอบคุณค่ะ
ข้างหลังครับ
ซีนุนิวครับ
ครับ
ฝั่งนี้นึงฝั่งนี้ฝั่งนี้นิดนึงนะ
นี่ฮะ
หนึ่งสอง อีกทีนะอีกทีนะสุดท้ายสุดท้ายหนึ่งสอง โอเคขอบคุณครับ
ครับ